สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องนัดมาเก็บผักบุ้ง สิไปเฮ็ดผักบุ้งไฟแดงกับทอดปลาจ้า บ่ มันสิบ่แซ่บ
เอาต้นอ่อนเด้อพี่น้อง เอาต้นอ่อนเด้อ เออ เอาใบมัน
ผักบุ้งบ่มีบุ้งดอกเนาะพ่อเนาะ
บ่มี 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 ผักบุ้งสวนสาวอ้นเด้อพี่น้องเอ้ย มาลักกันเลย มาขโมยเลยพี่น้องเด้อ อ้นเด้อ <laughs> เห็นมันงามตัดออกเท่าแรงแตกแล้ว ยอดงามๆ เอายอดอ่อนๆ ยาวๆ ติลูก เอาตัดเอา เออ หั่นแหละ
เอาส่ำนี้บ่
เออ
ส่ำนี้บ่
เออ ตัดเท่าแทงแตก
พอแล้วพี่น้อง ในตะกร้าหนึ่งแป๊บเดียวหนึ่งพี่น้อง เด็ดตุ๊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 ด มีแต่ยอดอ่อนๆ
ไป โอเค
ดีนะลูกเด้อ
อันนี้ก็ปลานิลพี่น้อง พี่น้องเพิ่นเตรียมสิทอดเด้อพี่น้อง หมักแล้วบ่นี่
หมักเรียบร้อยแล้ว
ไป ทอดเลยบัดนี้ ข้างหม้อฮ้อน น้ำมันฮ้อน ปลาลงเนาะ แม่น้อยทอดปลาบัดนี้ ได้มาแล้วพี่น้อง แม่น้อยเพิ่นซ่อมมาเลย ผัดไฟแดงแล้ววะ
ไฟแดงแล้ว
ต้องก้านแล้วใหญ่ๆ ต้องผ่าก่อนพี่น้องเอ้ย ไปขโมยไม้เด้อสาวอ้นเด้อ
เฮาบ่กิน ไผสิกินเนาะ อยู่ในนี่
ต้องเล็ด เด็ด เด็ดทะเลงแตกผักบุ้งนะ
แฮงเด็ดแฮงงามเลยเขาเว้านะ ใบแก่ๆ เฮาก็ทิ้ง
นั่นแหละพี่น้อง เฮาเตรียมเรียบล้างผักเรียบร้อยแล้วนี่ ผัดผักบุ้งไฟแดงบ่มีหยัง บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีพริกกระเทียม ซอสหอย ขนอ ผงชูรส น้ำตาล
เอาลูกอ่ะ
โอเค เอามาเฮ็ดกันเลยบัดนี้
ตำพริกกระเทียม
ตำพริกกระเทียมโขลกๆ พอมันแตกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ต้องตำมุ่นเด้
พอบ่พริก ให้มันแล้วเนาะ
ใส่แล้วกระเทียม
เผ็ดเนาะ
โขลกจักหน่อยพี่น้อง นะ ปลาทอดเฮาก็ใกล้สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาปรุงเครื่องเลยพี่น้อง น้ำมันหอยลง
น้ำมันหอยต้องหลายๆ เนาะ
น้ำตาลลง สองบ่วงพอ
เออ บ่วงบ่ ผงชูรสเนาะ
ผงชูรสบัดนี้
แป้งนัวพี่น้อง เรื่อง
ขนอใส่นิดนึงพี่น้อง ข้างหม้อผัดผักบุ้งไฟแดงพี่น้อง ใส่อีกนิดนึง เออ พริกกระเทียมที่เราเตรียมไว้ หลังจากเนาะ เดี๋ยวมันหอมแล้ว ผักลงเลย ผักลงมาเลย มันบ่มีแก๊สพี่น้อง
มันบ่มีแก๊สเนาะ
คันใส่แก๊สเนี่ยคักเลย
จวดอะไรเนาะ
พริกน้ำปลาพี่น้อง มีกระเทียม พริก ใส่น้ำตาลนิดนึง เป็นนัวนิดนึงพี่น้อง โอเคเอาบักนาวลงมาเลย พริกน้ำปลาพี่น้องเอ้ยกินกับผักบุ้งไฟแดง ได้แล้วพี่น้องหน้าตา ผักบุ้งขัวผักบุ้งพี่น้อง ทอดปลาพี่น้อง ทอดปลาแล้วก็พริกน้ำปลา แซ่บๆข้าวเจ้าอ่อนๆพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้าหุงใหม่ๆมาแล้วพี่น้องได้กินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ
สบายด
สบายีดีจ้าพี่น้อง
พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า มาเด้อมากิน
ข้าวเช้านำกันพี่น้อง
ข้าวเช้านำกันจ้าผัดผักบุ้งไผ่แดง
งามเนาะผักบุ้งสาวอ้น
ผักบุ้งแต่เก็บอยู่สวนสาวอ้น ทอดปลาป้าเป็นตาแซ่บแฮงเลย
กินข้าวเช้ามื้อพี่น้อง เบิ่งพริกน้ำปลาก่อน
เอาไปตอนแบบนี้เลยได้บ่แม่
แซ่บอยู่บ่เอาไปโลด
ได้
เอาสบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเจ้าทอดปลา ผักบุ้งไฟแดง ขาวอะไรคือพริกน้ำปลามาพี่น้องกินนำกันพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยน กินข้าวเจ้าบ้าง
อันนั้นผักบุ้งเพิ่นกับผู้เพิ่นเนาะ ก้านอ่อนๆอ่อนๆเนาะ
ค่ะ
มาเอาตังค์ขึ้นมาสุบาท
มา
เนาะ
แซ่บหลาย
ผักบุ้งอ่อนๆพี่น้องหลาย เน็ตแห้งเน็ตตัวนี้แห้งเกิด
งามบ่
เออ พวก มันส่งย่ำฝนเนี่ย
มันช่วยนี่มาลดเนาะ ยาวโพดเนาะเนาะ แซ่บ ทอดปลาเลยก่อนหอยอยู่เนาะ แค้นเข้าว่าน้องนัน ข้าวกินหลาย มันหิวแห้ง
มีแกงเขาอยู่
กินแค้นเข้า กินส้มกินเลย
มันนี่สิไปว่า
ไป เอาพี่น้องทำอยู่ก่อนไป
เดินทางเลยพี่น้องเอ้ย
ไปหาแขกไปหาสาวอุ่นจ้าพี่น้องมื้อนี้ แล้วกับ
ไปในแต่รถเขาแป้งเนาะ
ไปกับรถสแปงจ้า
คนสบายแล้วคนหารถใหญ่มี ไปใช้กันสบายพี่น้องเนาะ ขอบใจ อาหารเลิศกันเลยเนาะ ผักบุ้งธรรมชาติเนี่ย
ผักบุ้งปลอดสารพิษ
มันจะฝุ่นขี้งัวเนาะ กินน้ำตาล
เอาพี่น้องมา จับๆ กันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องสุขุสุคนมากินนำกัน
กินได้ในปลาน่ะ
ปลาน้อยๆ สลัด นี่มัน
ปลา ผักบุ้งจีนนี่ใบมันแซ่บกว่า
มันใหญ่เนาะ
อ่ะ ใบมันแซ่บกว่า
ใบบักใหญ่บักใหญ่ อ่อนก็พี่น้อง
แบบแม่งเลย
กินไปแซ่บไปตรงนั้น สวยก็เลยเฮาเดินทาง
คือว่า <coughs> ถ่ายรถมาสองคน
ใส่ข้างครับ
เขียนทางเขาพี่น้องมันจะไม่ติดปากโพด
เฮือนพักเพิ่น บ้านพักเพิ่น ไหนเออนะ
ค่ะ
มาแล้วพี่น้องนะ กินกันนะ
คือว่าหลายๆ เนาะ อันนั้นนี่แหละ ผัดแล้วน้อยเดียวนี่มันยกตัว
ขาดไปคือพริกน้ำปลาพี่น้องเอ้ย มันมักกินพริกน้ำปลา
แซ่บ
อันนี้เนื้อหวานเนาะ สดๆ
มันสดเนาะ
เดี๋ยวล้ำหน้าแล้ว เอาว่าจานหนึ่งนะ
เอาอีกบ่ครับ
เอาลาพี่ลาน้องกันเลย ลาเขาแล้วลาพี่ลาน้อง
ลาไปแล้ว
คนสิเบิ้ลสองจานได้ครับ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยเด้อจ้า บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง
ฝากช่องพ่อหวานทีเอสเด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์ถ่ายคลิป
บ๊ายบายพี่น้อง คลิปหน้าเจอกัน